โอเคครับก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับตอนนี้เราก็มาอยู่กับเกม Rust Island นะครับก็หลังจากที่ผมไปเล่นเกม Rust มาเนี่ยก็เกมนี้ไม่ค่อยได้มีเวลาเล่นเลยครับเพราะว่าอีกเกมนึงเนี่ยมันก็ต้องการบ้านเหมือนกันไงก็เลยแบบว่าไม่ค่อยได้จับเกมนี้เลยครับช่วงนี้เนี่ย ปะเอาเป็นว่าสำหรับวันนี้เนี่ยผมก็ มาลงเป็นเซิร์ฟโซเชียลครับผมก็จะลองไปฟาร์มนะแล้วก็ไป raid บ้านให้ทุกคนได้ดูครับอ่า นานเลยครับเนี่ยที่เราไม่ได้ raid บ้านในเกมนี้ให้ทุกคนได้ดูปะ อันนี้ผมก็เพิ่งเข้ามาสดๆเลยครับก็ของยังไม่ค่อยมีเลยนะเข้ามาปุ๊บเนี่ยมันก็ แจกเป็นปืนกลมือแล้วก็เป็นขวานพวกนี้เนี่ยผมก็เลยต้องไปฟาร์มครับ บ้านก็ยังไม่มีเลยตอนนี้เนี่ย อ่าอัพเป็นเลเวลสองครับมันก็ได้เป็นเตาครับทุกคน ปะ เดี๋ยวเราก็ต้องฟาร์มไปเรื่อยๆครับ ตอนนี้มันก็มีเรือมานะแต่ว่า ไม่รู้เหมือนกับมันมีคนไปยังนะผมก็ ไม่ไปดีกว่าวะเดี๋ยวเราก็ไปฟาร์มแล้วก็ไปทำบ้านไป raid ดีกว่า อ่า จะขึ้นเรือเนี่ยมันก็ต้องมีหน้ากากด้วยนะผมก็ยังไม่มีเลย ปะ เซิร์ฟนี้เนี่ยมันก็มีเหรียญตกเลยนะ ไม่รู้ว่าผมเข้าช้าหรือว่ายังไงนะโอ้โห อันนี้ผมก็เข้าเซิร์ฟแบบต้นๆเลยไงมันแนะนำผมก็เลยเข้ามาเลยครับ ก็เป็นเซิร์ฟคูณนั่นเอง มาตอนนี้เราก็ได้เตามาเรียบร้อยเลยครับซึ่งผมก็ ต้องเผาพวกแร่พวกนี้นะเพราะว่าเราจะไป raid บ้านไง โอเค อ่าเผาไม้ด้วยดีกว่า บอกเลยครับว่าวันนี้เนี่ยเราได้ raid บ้านที่ทุกคนได้ดูแน่นอนนะครับ ไม่รู้ว่าผมจะยิงคนได้เปล่านะเพราะว่าไปเล่นเกม Rust มาเนี่ยก็กลับมาเล่นเกมนี้เหมือนกับยิงไม่คมเลยนะต้องฝึกใหม่ครับ โอ้โห ฝีมือนี่ตกเลย เย้ แล้วก็เก็บของไปครับ ไปครับว่ะอ๋อเป็นพวกกระสุนเขียวครับเดี๋ยวเราก็ครับแล้วก็ไปไล่ยิงคนให้ทุกคนได้ดูเลยครับ มาตอนนี้ผมก็พร้อมที่จะไปบวกแล้วครับทุกคน กระสุนเขียวก็ครับเพิ่มนะน่าจะใช้เยอะครับ โอเคได้มาสามสิบแปด ตอนนี้ผมก็ต้องฟาร์มเมืองก่อนนะก็เป็นพวกบัตรเขียวฟ้าพวกนี้นะว่าเผื่อมันจะ drop ปืนดีๆไงผมก็มีแค่กลมือครับไม่รู้ว่า จะยิงใครได้เปล่ากลมือเนี่ยโอ้โห ไป มาพร้อมเลยครับ เดี๋ยวเราก็ไปฟาร์มเรื่อยๆนะ ไม่รู้ว่าผมยิงคนได้เปล่าวะเนี่ยโอ้โหไป เฮ้ย โอ้โห หลังเข้าครับ มาดิ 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 ล้ม ล้ม โอ้โห หลังเข้าอ่ะ โอเค โอ้โห ปืนได้อยู่ครับ ได้กลมือมาสามสิบกระบอกเลย เกือบตายแน่ๆผมอ่ะ โอ้โห เลือดเหลือสามสิบอ่ะ มันมาได้ไงวะ เพิ่งออกจากบ้านนี่เดี๋ยวก็เจอคนละ ทำไมคนมาเยอะจังวะเนี่ย เอาเป็นว่าที่ผมก็ขอเข้าไปเก็บปืนก่อนแล้วกันครับทุกคน ได้ปืนมาฟรีว่ะ เราก็ไม่ต้องคราฟใช้เลยนะ โอเค โอ้โห ได้มาสี่กระบอกเลยนะ ปืนกลมือเนี่ย ได้อยู่ครับทุกคน โอเค ได้ชุดมาด้วยนะ ก็เป็นชุดเกราะกระดูกครับ ก็พอได้อยู่ ป่ะ เอาเป็นว่าที่เราก็ออกไปฟาร์มเมืองต่อแล้วกันครับ ผมก็ต้องไปฟาร์มพวกการ์ดนะ มันจะได้รวยไวครับ มาครับ ตอนนี้ผมก็มาเดินที่เมืองข้างล่างเลยครับ ก็เป็นเมืองการ์ดเขียวนะ ตอนนี้ผมก็มีการ์ดเขียวอยู่หนึ่งใบครับ อ่ะ สำหรับใครที่ยังไม่รู้เนี่ยว่าการ์ดเขียวมัน drop ตรงไหนเนี่ย มันก็จะ drop ตามการ์ดหรือว่าเป็น shop นะ มันก็จะ drop ในนั้นเลยครับ แล้วก็สามารถไปหาได้นะ แต่ว่าบนบนบ้านนี้ที่ผมอยู่เนี่ยมันก็มี drop ด้วยครับ เราก็จะขึ้นไปดูนะ มาย่อยดี ย่อยอะไรดีวะเนี่ย โอ้โห อ่า ตรงนี้มีกล่อง drop ด้วย สำหรับใครที่เป็นผู้เล่นใหม่ที่เล่นยังไม่เป็นเนี่ยก็ตามนี้เลยครับ แล้วก็ต้องขึ้นมาบนนี้นะ เพราะว่ามันจะมีการ์ดให้เราต่อยอดนะ อ่ะ เห็นปะ มันจะอยู่บนหลังคาเลยครับ ทุกคนเป็นการ์ดเขียวเนี่ย เราก็สามารถไปเปิดห้องบัตรนี้ได้เลย อ่า อันนี้เราก็สอนผู้เล่นใหม่ไปด้วยครับ สำหรับใครที่เริ่มมาเล่นนะ โอเค ตอนนี้เราก็ใส่ลวดนะครับ ก็ อันนี้ก็สิบห้าพอนะ เพราะว่ามันอยู่ที่บนหัวเราไง แป๊บเดียวก็ถึงละ โอเค จะมีบัตรฟ้าให้เราไหม โอ้โห ห้องนี้ไม่น่ามีว่ะทุกคน เดี๋ยวเราก็ต้องลองขึ้นไปเมืองบนนะ ก็เป็นเมืองการ์ดเขียวนะ ผมว่ามันจะมีการ์ดฟ้าให้เราไง เราก็จะได้ต่อยอดนะครับ ไป แล้วก็เดินไปกันเลยครับ ตอนนี้เราก็มาถึงเมืองบนเรียบร้อยแล้วนะครับผม อ่ะ มันก็เป็นห้องนี้เลยครับ ที่ผมก็ต้องไปใส่ลวดก่อน มันก็จะได้ปั่นไฟนะ หวังว่าห้องนี้เนี่ยมันจะมีเป็นการ์ดฟ้านะ ผมก็อยากไปเปิดห้องม่วงไวๆ ผมก็จะได้รวยไวไง อ่า ที่ปั่นไฟมันก็อยู่ในนี้เลย โอเค เราก็ ใส่ประมาณเท่าไหร่ดีวะเนี่ย สิบห้า ก็น่าจะได้นะ ที่ผมก็ ใส่เผื่อเลยแล้วกันครับ ไป เดี๋ยวเราจะดูกันครับว่าในห้องนี้เนี่ยมันจะมีการ์ดฟ้าให้เราหรือเปล่า ถ้ามีการ์ดฟ้านี่ผมก็สามารถไปพวกนิวเคลียร์หรือว่าเป็น airport ได้นะ แล้วก็จะต่อยอดเลยครับ จะมาได้ฟาร์มไวๆ รูดบัตรไปเลย อ่า อันนี้เป็นการ์ดฟ้าครับทุกคน เราก็ได้ของดีมาแล้วครับ โอเค ส่วนของของในกล่องที่เหลือเนี่ยเราก็กดรับมาเลย ไป เดี๋ยวเราก็ไปกันต่อครับ ก็เป็นนิวเคลียร์นะ ก็เป็นเมืองใกล้ๆเลยครับ ถ้ำบนเนี่ยถ้าผมจำไม่ผิดมันก็น่าจะเป็นการ์ดม่วงนะ เราก็ต้องฟาร์มเมืองล่างต่อแล้วกันครับทุกคน อ่า airport ตรงนี้เนี่ยก็เป็นการ์ดฟ้าครับ ดีเลย น่าจะมีของดีอยู่ครับในการ์ดฟ้าเนี่ย เมื่อกี้ผมก็เห็นเป็นการ์ดม่วงด้วยนะ เราก็จะได้ไปเปิดต่อนั่นเอง อันนี้เราก็ เฮ้ย ใส่เยอะไป แล้วก็ใส่ประมาณสัก สามสิบ ก็พอครับ แล้วก็วิ่งไปเลย สำหรับใครที่เล่นแบบเซิร์ฟคนเยอะๆเนี่ยก็ระวังด้วยครับ เพราะว่ามันจะมีคนไปถอดลวดที่เราใส่เมื่อกี้นะ เราก็จะติดในห้องนี้ก็จะตายนั่นเอง นี่สำหรับเซิร์ฟนี้ผมว่าไม่ค่อยมีคนนะ ก็ไม่เป็นไรครับ แล้วก็ไปเปิดเลยนะ นี่ โอเค ตรงนี้ก็มีเป็นการ์ดม่วงครับ อ่า ได้การ์ดม่วงก็ถือว่าคุ้มเลยครับ สำหรับห้องฟ้านะ มาไม่น่ามีอะไรเลยครับ เดี๋ยวผมก็จะลองไปดูห้องนี้แล้วกันครับ ก็ข้างๆเลย ผมหวังว่ามันน่าจะเป็นการ์ดม่วงนะ เย้ รถถังมันอยู่ไหนวะเนี่ย โอ้โห เดี๋ยวรถถังมันยิงเราตายครับ ยาก็ไม่ค่อยมีด้วยเนี่ย มีแค่ผ้าพันแผล ไปแล้วก็ พันแผลให้ยาเพิ่มเรื่อยๆก่อนครับ จะได้เต็มหลอดนะ มา ไปดูกันครับว่าเป็นห้องอะไร โอเค เป็นห้องม่วงครับ กล่องมีเปล่า เออ ของดีอยู่ มีกล่องดาวด้วยครับ เราก็ไปปั่นไฟกันก่อนเว้ย รถถังยิงมาว่ะ จุกปั๊มยาก่อน ที่ปั่นไฟมันก็อยู่ตรงนี้เลย อ่า ใส่ สามสิบ ก็พอครับ สิบห้า นี่ผมว่าน่าจะพอนะ แบบว่าเราไปเปิดปุ๊บแล้วก็กลับเลย ไม่ต้องไปกดรับฟิลคืน น่าจะได้อยู่ครับ สิบห้า เนี่ย ผมก็ใส่เผื่อไว้ก่อนเลย จะดูกันครับว่ากล่องดาวรอบนี้ที่ผมจะได้อะไร นานเลยครับเนี่ยที่ไม่ได้เปิดกล่องดาวนะ ไม่รู้ว่ามันจะเกลือหรือเปล่า โอ้โห อะไรวะเนี่ยของ ดูกล่องดาวครับ ฟับ โอ้โห ได้ scope เลยก็ Uzi ให้มาทำไรวะเนี่ย อยากได้ เอ็ม โฟร์ ว่ะ หรือว่าเป็น ซี โฟร์ พวกนี้นะ เราจะได้ไป raid บ้านเลยไง ตอนนี้ก็ ขอไปที่ harbor ครับ น่าจะเป็นห้องม่วงนะ มันเปิดได้อีกรอบหนึ่ง ฟาร์มยาวๆครับวันนี้เนี่ย ไม่รู้ว่าจะมีระเบิดให้เรา raid หรือเปล่านะ ก็ไปกันก่อน มา ตอนนี้ผมก็มาถึง harbor เรียบร้อย เอ้ย ใครยิงวะ เสียง เอ็ม โฟร์ ครับ อยู่ใกล้ๆเลย เราก็ไม่ต้องไปสนใจครับ ปั๊บ โอ้โห ได้ชุดไทยแล้วก็ เป็นปืนลูกระเบิดนะ โอ้โห ไม่ได้ของดีเลย อย่างน้อยเราก็ได้ชุดไทยมาอยู่ นี่ใส่ไปเลย ผมก็ ต้องแอบแถวๆนี้ก่อนครับ เมื่อกี้เหมือนกับมีเสียง เอ็ม โฟร์ นะ เราน่าจะตายว่ะ ถ้าไปตอนนี้เนี่ย ผมก็มีแค่กลมือแล้วก็ Uzi นะ ขอจุกแถวๆนี้ก่อนละกัน อย่ามานะเว้ย ไม่รู้ว่าเมื่อกี้มันยิงใครอ่ะ มาครับ ตอนนี้เราก็พร้อมที่จะ raid แล้วนะครับ เพราะว่าเราก็ได้ไปฟาร์มระเบิดมานะ ตอนนี้ผมก็ครับเป็นระเบิดถังอย่างเยอะเลยครับ ทุกคนก็ สองร้อยเกือบสามร้อยลูกเลยนะระเบิดถังนี่แล้วก็เป็นระเบิดไดนาไมต์ประมาณสามสิบกว่าลูกครับ อ่าดูดิ สำหรับประตูนี้เนี่ยมันก็อยู่ที่สี่เอ้ยห้าหรือว่าหกลูกนี่แหละผมจำไม่ได้วะ โอเค โห บ้านเหล็กไฮครับ เหล็กไฮล้วนเลย เอาเป็นว่าที่ผมก็เจาะเพดานแล้วกันครับระเบิดแค่นี้ไม่น่าพอนะผมว่า ต้องกลับไปเอาที่บ้านอีกว่ะแล้วก็ เรทเลยแล้วกันครับไวๆนี่นี่เราก็มาเป็นงานรีบครับ นี่เจาะเลย โอเคไม่โดน damage ครับแล้วก็กดไปเลย โอ้โห ระเบิดที่หน้าสั่นไปเลย <laughs> ระเบิดโคตรแรงอะ มาแล้วก็ ระเบิดไปเรื่อยๆเลยครับอีกสองร้อยกว่าลูกเลยเนี่ย เป็นไงแต่ได้บอกเลยครับว่าโคตรโหดนะเอาระเบิดน้ำมันมาแบบมาเรดบ้านหายนะโอ้โห มาครับสองลูกสุดท้ายหมดแล้ว โอ้โหไม่พอจริงด้วยครับเดี๋ยวผมก็ต้องกลับไปครับไดนาไมต์นะแล้วก็มาเรดต่อแล้วกันครับทุกคน หวังว่าเจ้าของบ้านเนี่ยมันไม่มาซ่อมนะ บ้านผมก็ ไม่ค่อยไกลเท่าไหร่ครับเดี๋ยวผมก็จะฆ่าตัวตายแถวๆนี้เลยแล้วกันครับ ฮ่าไม่รู้ว่าจะมีใครเจอศพผมหรือเปล่าตรงนี้เลย ป่ะ ผมก็ต้องกลับไปครับระเบิดไวๆครับก็ เป็นไดนาไมต์นะหวังว่าที่บ้านผมก็อันนี้จะมีอยู่ครับก็เป็นพวกดินปืนพวกนี้นะ เราจะไปเรดต่อนั่นเอง โอเคมีอยู่ครับทุกคน อันนี้มันก็เป็นเซิร์ฟโคนไงมันก็ฟาร์มของง่ายครับ แป๊บเดียวมันก็ได้เลยนะ โอ้โหชุดไม่เหลือเลยว่ะมีแต่ชุดกระดูก แล้วก็ ใส่ไปเลยแล้วกันครับนี่ป้องกันตัวเพราะว่าชุดหายเมื่อกี้ผมก็ ฆ่าตัวตายไปแล้วที่บ้านมันน่ะ มาตอนนี้ผมก็ ครับระเบิดมาเรียบร้อยครับก็เป็นไดนาไมต์สิบสามลูก หวังว่าสิบสามลูกเนี่ยน่าจะเจาะได้อยู่ครับเพราะว่าเมื่อกี้ผมก็แปะไปเลยไงหลายลูกอยู่อะเพดานมัน เฮ้ย ศพผมหายแล้วว่ะ ผมว่าเจ้าของบ้านมันน่าจะตื่นเลยครับโอ้โหมันจะซ่อมยังวะเนี่ย บันไดยังอยู่ เสียงเปิดประตูครับเมื่อกี้เนี่ย อ่า เฮ้ยมันเรียนของอยู่อ่ะ จัดไปเลยครับ จังหวะนี้เราต้องบวกแล้วมันอยู่ในบ้าน ขอเก็บหนึ่งลูกครับ โอ้โหไม่พังว่ะผมจะเอาอะไรไประเบิดบิวมันวะเนี่ย มา อยู่ไหนนี่ ร่วงร่วง เออ โอเค แล้วก็เล็งตามเตียงเลยครับมันเกิดตรงไหนนะ อ่า นี่แบบนี้เลยตอนนี้ผมก็เจอบิวเลยครับแต่ว่า ไม่มีระเบิดไงประเด็น จบแล้วครับ โอ้เอาเป็นว่าผมก็ขอดูมันก่อนแล้วกันครับ ผมว่ามันน่าจะคูลดาวเตียงเลยเพราะว่าผมยิงไปแล้วสองเตียงนะ โอเค เตียงที่เหลือก็น่าจะเป็นของเพื่อนมันนะ เฮ้ยกล่องเรดว่ะดูชื่อดิ หวังว่าน่าจะเป็นระเบิดนะ เฮ้ยโอ้โหตรงนี้มีป้อมว่ะทุกคน หลบได้ปะเนี่ย โอ้โหไม่น่ารอดว่ะ โอ้โหล้ม ไม่มีต้องมาใหม่ละ มาแต่นี้ผมก็ได้เกิดมาใกล้ๆนะครับ มาดิ โอ้โหดวงดีนะครับเนี่ยเกิดปุ๊บแล้วก็เจอคนมีปืนนะมันนอนอยู่อ่ะ ได้ปืนกลมือมาเฉยแล้วก็จะได้ไปบวกเลยครับ ไหนว่าบ้านมันอ่ะ โอ้โหเมื่อกี้มันมีป้อมปืนนะมันอยู่แบบมุมๆผมไม่เห็นไง โดดลงแบบนั้นไปเลย ดีนะครับเนี่ยที่เราเกิดมาใกล้นะผมว่า มันน่าจะปิดผนังบ้านเลยว่ะเพดานมันอะ ปิดยังวะ โอ้โห โดนไปเลยครับเพดานหนึ่งนะก็เพดานบิวมันน่ะ นั่นไง มันยังอยู่เปล่า เฮ้ย โอเคมีปืนอยู่ แต่น้ำไม้หนึ่งลูก ชุดหาย โอ้โห เพิ่งจะหยุดป้อมเนี่ยมันยิงไหลวะเนี่ยทะลุเหรอ ยิงทะลุประตูเลยอะ ผมก็ขอยิงเตียงก่อนแล้วกันเผื่อว่ามันจะเกิดเอ้า มันนอนแล้วเหรอ อะไรวะเนี่ยหรือว่ามันจะหลุดวะ โอเค เดี๋ยวผมจะจัดเตียงก่อนแล้วกันครับ กล่องนี้ไม่ล็อกว่ะ โอ้โหเป็นพวกแร่ครับอ่าอันนี้ล็อกอยู่ เป็นพวกกลมือครับทุกคนโอ้โหหลายกระบอกเลยอ่ะ บอกเลยครับว่าเราเล่นได้แบบชิวๆเลยไม่ต้องไปคราฟเล่นปืนเต็มกล่อง โอเคนี่ก็เป็นเซตกระดูกครับ เฮ้ย ผมว่าผมต้องล่อป้อมว่ะ ไม่งั้นเราก็จะลงตรงนี้ไม่ได้ครับ ป่ะ ไดนาไมต์ลูกหนึ่งครับ มันใช้สองลูกอ่ะ โอ้โห ขาดลูกหนึ่ง รอป้อมไปเลยครับ เฮ้ย เจ็บนะเนี่ย เออ ยาหลอดมีอยู่ เฮ้ย ทำไมมันออฟวะ มันมันยังออนอยู่เลยนะ แปลกว่ะ บ้านโดนเรดปุ๊บเนี่ยนอนเลยอะ อะไรวะเนี่ยไม่เคยเจอ หรือว่ามันจะหลุดวะเนี่ย หลุดคาประตู อ่า มีของเผาอยู่ โอเค มีของให้เราทำระเบิดเปล่าวะเนี่ย โอ้โห ไม่มีฐานเลยว่ะ โอเคครับ ไป เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราก็ ไปล่อป้อมมันเลยแล้วกันครับ เราก็จะได้เข้าในอีกห้องหนึ่งนะ น่าจะเป็นห้องของอ่ะ ห้องนี้เนี่ย ดูดิ มีคนนอนด้วยนะ เราก็ล่อป้อมเลยแล้วกัน ยิงมันดิ เออ เราก็ปั๊มยาสู้ไปเลย เอ้า หมดแล้วเหรอ โอเค ยิงไปเลยครับตัวนี้เนี่ยชุดเหล็ก ไหนมีอะไรบ้าง โอ้โห เป็นฟาร์มาแล้วก็ยูซี่ ของดีไม่มีเลยอ่ะ เฮ้ย ทำไมมันจนวะเนี่ย บ้านนี้เนี่ย บ้านเหล็กหายนะเว้ย ไม่มีของดีให้เราเลยอ่ะ โอ้โห ลูกโม่ เต็มกล่องเลย นี่ไง ผมได้ เอ็ม โฟร์ ผมคืนมาละ โอเค เอ้า มีลูกบ้องด้วย สวยงาม ตอนนี้ผมก็หาแค่แม่บ้องนะ เราก็ จะได้เรทแล้วนะครับ เรทบ้านใหญ่ๆได้เลย ถ้ามีแม่บ้องเนี่ย เย้ยิงกล่องไปครับ เฮ้ย ทำไมมันแหลกวะเนี่ย โอ้โห ของไม่ค่อยดีเลยอ่ะ อุตส่าห์หาบ้านดีๆแล้วนะเนี่ย ทำเลดีด้วยเนี่ย ใกล้เขาแบบนี้เลย อะไรวะ ไหนเขาดูของหน่อย โอ้โห เกลือว่ะทุกคนบ้านหลังนี้เนี่ย นึกว่าจะเปิดตู้ไปปุ๊บเนี่ยมีแบบกำมะถันเต็มตู้เลยนะ นี่ครับได้แต่ฝันนะไม่ไม่เจอหรอกบ้านแบบนั้นอะ กล่องสุดท้ายแล้วนะเนี่ย โอเค เกลือว่ะบ้านหลังนี้ ป่ะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราก็ เหลือแค่ห้องบิวนะที่ผมก็ไปเจาะเลยแล้วกันครับ ตอนนี้มีลูกบ้องหนึ่งลูกนะแต่ว่าไม่มีแม่บ้องไงมันก็เรทไม่ได้ ก็เจาะยังไงดูเนี่ยกับปืนอ่ะ มีปืน เอ็ม โฟร์ อยู่น่าจะเจาะได้ครับ เราก็ อ่า นี่ครับผมมีระเบิดปลาอยู่ ไม่รู้ว่ามันจะหยุดเปล่านะผมว่าน่าจะกิ้งอ่ะนั่นไง มันจะปายังไงวะให้มันติดติดตรงนี้เนี่ย โอ้โห ป่ะเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราก็เอาปืน เอ็ม โฟร์ แล้วก็ยิงเลยครับตอนนี้ผมก็ มีกระสุนแดงอยู่มันก็น่าจะเจาะได้ครับ นี่ โอเค แป๊บเดียวครับ นัดหนึ่ง damage ได้แปดอ่ะ โอเคบิวอยู่ไหน เฮ้ย อ่ะนี่ไง แล้วก็ยิงไปเลยครับ เฮ้ยเสียงเท้ามามันมาเหรอ เฮ้ยเปิดประตูแล้วเจ้าของมันมาครับทุกคนนึกว่าจะหลับไปละ ไหนวะ ยิงต่อเลย นี่ โอเคร่วง เอ้า มันมีที่ชุบว่ะ นี่จะชุบเหรอ เฮ้ย อะไรวะ โหสามครั้งเลยนะเนี่ยมันชุบได้ไงอะ เอ้า มันเดินได้อีกอะ สุดเกิน นี่ มีชุบเยอะเกินไปแล้ว ผมว่ามันน่าจะเล่นเซิร์ฟนี้มาหลายวันเลยนะมีชุบแบบนี้เนี่ยโอ้โห สี่อันเลยครับเนี่ยมันใช้ทีเดียว จบเลยครับเล่นมาสี่วันโดน raid แป๊บเดียว โอเค ป่ะ ผมก็ขอยึดบิวเลยด้วยกันครับนี่แล้วก็ รื้อของตรงนี้เราก็จะได้กล่อง raid ของมัน ไปดูกันครับว่ากล่อง raid มันจะมีอะไร เฮ้ย ไหน โอ้โห นี่ครับกล่อง raid บ้านมัน มีถ่านครับเป็นหมื่นเลย โอ้โห แล้วก็มีน้ำมันครับ ก็ดีอยู่ครับ เราก็จะได้ครับเป็นพวกผงขาวพวกนี้นะ ถ้ามีน้ำมันเยอะเนี่ย โอเคครับ สำหรับบ้านหลังนี้เนี่ยเกลือว่ะ นึกว่าจะได้ของดีแล้วเนี่ย เออ ชุดกระดูกเต็มตู้ ป่ะ ไหนๆก็เกลือนะครับ ที่ผมก็ขอรื้อบ้านเลยแล้วกัน นี่ เฮ้ย เสียงเท้า มาดิ มาดิ นี่ครับ จะกลับมาดูบ้าน เป็นไงล่ะ บ้านเกลือ บ้านเกลือต้องโดนแบบนี้ครับ นี่ รื้อไปเลย โอเค เรียบร้อยครับ พื้นสุดท้าย ปั๊บ เออ เป็นไงล่ะ น่าจะเล่นมาหลายวันแล้วนะ บ้านนี้เนี่ย เพราะว่าเหมือนกับมันมีชุบสี่อันเลยเมื่อกี้เนี่ย โอ้โห เป็นไง เรทแป๊บเดียว ไปดูกันครับว่ามันจะมีของอะไรตกหล่นหรือเปล่า ตรงนี้เราก็สามารถเช็คได้ครับ เพราะว่าบ้านมันแตกแล้วไง ของมันก็จะหล่นครับ เหมือนเดิมครับ ไม่มีของอะไรเลย เฮ้ย ไม่ครับ อะไรวะเนี่ย เอ้า หมวกใครอ่ะ ว่าเลยครับ ทำไมหมวกผมหายนะ เมื่อกี้ผมก็ใส่หมวกอยู่ โอ้โห มันเอาไปเรียนนั่นเอง นี่ครับ งานไวว่ะ เก็บของผมไปปุ๊บเนี่ยเรียนเลย โอเค ตามนี้ครับ ของก็ไม่ค่อยมีครับ บ้านหลังนี้เนี่ย คูณเยอะนะเนี่ย ทำไมของมันมีแค่นี้วะ งงเลย โอเค เฮ้ย เอ้า มันมาอีกแล้วว่ะทุกคน นี่ครับ เอ้า มีการย่อด้วยว่ะ เฮ้ย ถ้าผมทิ้งปืนให้มันเนี่ยมันยิงผมเปล่า
Hi there.
วะ
Don't shoot.
อ่า เอาเป็นว่าที่ผมก็เอาของให้มันเลยครับทุกคน นี่ ของมันเกลือไง ไม่อยากได้ครับ เอาไปเลย
Hi there.
บายเพื่อน
Don't shoot.
ก็เป็นไงกันบ้างครับ สำหรับคลิปวันนี้เนี่ยเราก็ได้มาลงเซิร์ฟคูณนะครับ แล้วก็ไปหาของ raid นะ แต่ว่านึกว่าจะได้ของแบบของดีนะ มาเล่นเซิร์ฟคูณเนี่ย ที่ไหนได้ของโคตรเกลือเลยครับ โอเค ก็เอาเป็นว่าสำหรับคลิปนี้เราก็มาสั้นๆครับ สำหรับใครที่ชอบคลิปการเล่นแบบนี้เนี่ยก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ bye bye ทุกคน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ bye ครับผม